นี่คือการมอบของขวัญในคริสต์มาสนะครับ สนุกสนานกันนะครับ
อ้าวไอ้ลีดี ไอ้ลีดีแล้วก็ฮะ อาพี่ชีตัวตะกอมา
ชิด
ไม่ได้ถ่ายรูป
เขียวไปแล้วเขียวมาเกี้ย
เอากระเป๋ามาด้วย
ไอ้เกี้ยบูมบีมมาถ่ายตัวนี่
เออ เอา มาอีกนะ เออ โอเค มาพี่แอม
แอมกับไหน ที่ไหนแฟนที่ไหน
ไอเอเหรอไอเอ อ๋อศูนย์หลับอยู่
เอาเอาเอาคิดสองคนไหมลูก
อาคริสมากับแม่ ฮะ คริสเนาะ อาคริสมาลูก มา
ว่าไม่ชอบอะคิด
นี่ทำแม่ตะเกียบนะ
เอ๊ะมึงไง
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ครับ
เอกอาจารย์ ถ้ามาได้ไทยรูปนะเดี๋ยวแบบคนบอกว่ามีกูเด้อ โอเค โอ้ยลีดี เจ้าลีดีอยู่ไหน คนเดียวก็ได้แฟนแบบมา
บรรยากาศในวันคริสต์มาสในครอบครัวครอบครัวใหญ่นะครับ เป็นญาติพี่น้องกันทั้งนั้นนะครับ มีการแลกของขวัญนิดๆหน่อยๆสรรเสริญพระเจ้านะครับ อันนี้ลูกสาวนะครับ
ขวัญของเด็กๆก่อน
เขาแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนก่อน
ของขวัญแลกเปลี่ยนก่อน
เนี่ยฟังคือสองกลาง อ่ะฟังคือสองกลาง
เออจัดการเลย
อ้าวอันนี้ของขวัญแลกเปลี่ยนนะลูก
น้องดิว
น้อง
น้องดิว
นิวไม่ใช่บิว
น้องดิว น้องดิว
นิว
อ้าว พ่อมาเนี่ยจะรู้เรื่องไหม พ่อนิวเนี่ยจะรู้เรื่องไหมน้องนิวมาจากฉลาก
ว่าให้พ่อ ฉลาด มาแล้วครับ
น้องดิวอะไรครับ เออ สนุกสนานเฮฮากันนิดๆหน่อยๆนะครับ จะเริ่มฉลองวันคริสต์มาสนะครับ
อ้าวหมายเลขอะไร
ของกินนะครับ ปิ้งย่างปลาเผานะครับ
คนที่สองใคร ที่สองดาดา ดาดาเร็ว
เอเชีย
ดาดาดา
ดาอยู่ไหนลูก
ไปเลยเอเชีย
ดาไปเลยดา
ไปจับเอากระเป๋าไปด้วยเลย
เออกระเป๋าใส่ของ
ไม่เอา
เอากระเป๋าใส่
เดี๋ยวค่อยกินข้าว
ไปเลยไปจับ
ลูกสาวไปแล้วนะครับ พี่น้องครับ
สิบสอง อ่ะ โอเค อ่ะ
แก
ดาดามามาจับ
เอามาใจกับพี่โก้ด้วยจ่ายให้พี่
พี่โก้
เอาไปจับให้พี่โก้ดา
มาจากให้พี่โก้
เอา
พี่โก้ยังไม่ได้มาไปทำงาน
ที่สี
หมายเลขหก ต่อไปคนต่อไป
สนุกสนานมากนะครับ
ของโจโก้
อันนี้ขอจะโก้เหรอ สิบสองสิบสองยี่สิบสี่
ฮะพี่ฟันหล่อเหรอ
ของหนูใส่
เดี๋ยวนี่แกเก่งเฮ้ย
ดูสิปะใช่เลย
อ่าเออนี่ได้ของขวัญได้
จับได้ขนมป้า
ขนมเยอะมากเลย
ขนม
สี่ห่อ ยี่สิบ
โอ้โหโมได้ลูกอมอีกด้วย โมเอาอันนี้ไป อ่าหนูหนูไม่ใส่รวมกับโจโก้ไม่เอา
ต้นน้ำลูกต้นน้ำ
จับได้ของเจ้าโก้เจ้าโก้ก็รู้ของเจ้าโก้มีสองห่อ
ต้นไม้
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจับของโจโก้ก่อนแป๊บนึง
ต้นไม้ ก็ต้นน้ำต้นไม้ที่เช่คุย
โมเอากระเป๋ามาของหนู โมกาแฟไป
อ้าวก็ที่บอกให้หาของ
อ่ะหนูใจดีหนูเอาให้โจโก้หนู
เดี๋ยวลูกรีบแน่
ขอผู้ฟัน
โอเค
ได้ของบริษัทจริงๆไป
ไป
จอย
ไหน
จอย พี่จินดาพี่จินดา
นี่นะครับ สนุกสนานกันมากเลยนะครับ วันนี้ก็ขอถ่ายทำกันแค่นี้นะครับ
ดูสิได้กระเป๋าด้วย
ไป
ขอบคุณครับ
โอเคพระเจ้าอวยพร
เอาพี่จัด
อ่ะ
พี่สุ
ฮะ เราเราจะ
พี่พี่ตัวเนี้ย
มาสินจะหรอหมวน หมวนตามมาสินจะหรอ
มันโอ้ถ้าเลือกกันจ้าเลยเฮ้ยมาเดินเดินเดิน
มาเดี๋ยวเลย
เลือกแล้วใส่ไปเบิ้
ดูตามก่อนเอาน้ำมันก้าหมอ
จ้าใส่ใส่ใส่ไปเลยไปเลย
หมอ
พุทธกา
อ๋อ นี่ขอ
พี่จาดี
โอ้โมมองกล้อง
คนเราพี่จาดี
ก็ไม่มองกล้อง
เออแค่เดียว
<laughs>
แต่เคลมจะดี
เออ
คิวยาวอ่ะ
เบอร์อะไรแรกเกมกันแล้วชอบไปแต่ชอบไป รีบไปจะไม่การถือ อ๋อพอเล่นไป